เมื่อมองภาพถ่ายจากโดรนในมุมสูงจะเห็นที่ดินประมาณหนึ่งไร่สามงานริมแม่น้ำโขงแปลงนี้ ที่ดินแปลงนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งของที่ดินอีกกว่าหกสิบแปลง บนเนื้อที่หาดดอนแพงเกือบ ห้าพัน ไร่ และเป็นที่ดินข้อพิพาทระหว่างชาวบ้านกับนายทุน ในอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนม ถูกนายทุนเรียกเก็บค่าเช่าปีละ เจ็ดพัน บาท ทั้งที่เป็นที่ดินสาธารณประโยชน์จัดสรรให้กับชาวบ้านเมื่อกว่า หกสิบ ปีก่อน ที่ดินเกือบทั้งหมดถูกอ้างสิทธิ์ยึดครองเพราะเจ้าของที่ดินได้นำไปจำนองและค้ำประกันเงินกู้ จึงได้ปล่อยเช่าให้กับชาวบ้านรายอื่นแล้วเรียกเก็บค่าเช่าเรื่อยมา หาดดอนแพงเป็นที่ดินงอกขึ้นเองตามธรรมชาติรัฐบาลฝรั่งเศสได้ยินยอมโอนให้รัฐบาลสยามขณะนั้น เมื่อวันที่หนึ่งมกราคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ประมาณกว่า สองพัน ไร่ แล้วเริ่มจัดสรรให้ชาวบ้านโดยวิธีการจับสลากเมื่อปี สองพันห้าร้อยสอง คนละตั้งแต่สามงานจนถึงสองไร่ มีข้อตกลงห้ามซื้อขายเปลี่ยนมือหรือต้องทำกินเอง กระทั่งปัจจุบันตกอยู่ในมือนายทุนรายใหญ่ประมาณ หกถึงเจ็ดสิบ แปลง
เขามาไล่ผมเลยวันนั้นเขาขี่รถ ให้รื้อออกเลยนะต้นกล้วยนี่ ได้ไปไถ่ไปถอนอะไรกันหรือยังเขาทำ ผมว่าเอ้า <coughs> ไถ่ถอนไงผมผมก็บอกว่า แล้วคุณมีหลักฐานอะไรที่ว่าที่ตรงนี้เป็นของคุณนะ เขาก็บอกว่า ลุงถนอมเขาได้ไปจำนองจำนำเขา ก็ไม่รู้แล้วผมก็ว่านี่เป็นที่ของผมเพราะผมให้ตั้งแต่สมัยก่อนนั้นตอนนี้เนี่ยผมก็ว่าแล้วค่าดูแลน่ะไม่ให้จ่ายให้ผมละ แกปล่อยเช่า กี่ปีแล้วมันสิบแปดกว่าปีแล้วมันควรจะสมควรพอจะพอหรือยังผมก็ว่าต้องมาก็เรียกค่าคุ้มครองค่าคุ้มแข่งอะไรอีกผมก็ว่าที่นั่น อ่า อันนี้แหละผมก็เขาก็ไม่ใช่เขาว่ามันก็ต้องให้ค่านั้นค่านี่นะ
ThaiPBS พยายามติดต่อนายทุนรายใหญ่เป็นเจ้าของร้านขายอุปกรณ์การเกษตร เจ้าของที่ดินรายนี้ชี้แจงเบื้องต้นอ้างว่า ไม่เคยบังคับยึดเอาที่ดินของชาวบ้าน แต่ชาวบ้านบางส่วนได้โอนกรรมสิทธิ์ชดใช้หนี้จากการกู้ยืมหรือติดค้างค่าปุ๋ยค่ายาหรืออุปกรณ์การเกษตร แต่เมื่อทีมงานต้องการสัมภาษณ์อย่างเป็นทางการเพื่อต้องการข้อเท็จจริงเพิ่มเติม เจ้าของที่ดินไม่สะดวกให้ข้อมูล อดีตข้าราชการอำเภอบ้านแพงให้ข้อมูลว่า นายทุนคนนี้ไม่ใช่รายเดียวแต่ยังมีนายทุนอีกกว่าสิบคนที่ครอบครองที่ดินตั้งแต่ สิบถึงยี่สิบ แปลง และปล่อยเช่าในลักษณะเดียวกัน ทำให้หาดดอนแพงมีที่ดินถูกนายทุนยึดครองไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยไร่
เมื่อเขาได้สิทธิ์ไปเขาก็ไปหาประโยชน์โดยให้เช่า แต่ถ้ามองภาพรวมก็คืออ้าวในเมื่อเป็นที่ของรัฐ สาธารณสมบัติของแผ่นดิน แล้วคุณเป็นเอกชนคุณมีสิทธิ์อะไรมาให้คนเช่ามาเก็บค่าเช่า ข้อตกลงแต่เดิมที่ทำไว้ตั้งแต่นานแล้วหกสิบปีที่แล้ว ก็คือเกษตรกรต้องทำกินเอง โอนสิทธิ์ให้คนอื่นไม่ได้ขายไม่ได้ ถ้าไม่ทำเองโอนสิทธิ์ให้คนอื่นก็ต้องเสียสิทธิ์ เช่นเดียวกันนายทุนที่เข้ามาโดยไม่ได้ถูกต้องตาม หลักกติกาอะไรที่วางไว้แต่เดิมเนี่ย ก็ไม่มีสิทธิ์เช่นเดียวกัน
การครอบครองที่ดินหาดดอนแพงเกิดขึ้นได้ เพราะเทศบาลตำบลบ้านแพงไม่สามารถเรียกเก็บภาษีจากชาวบ้านได้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เพราะอำนาจอยู่ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนม และเทศบาลตำบลบ้านแพงได้ยื่นเรื่องไปยังกระทรวงมหาดไทย ให้เร่งออกระเบียบคำสั่ง รับรองมานานกว่า สามสิบ ปี แต่ปัจจุบันยังอยู่ระหว่างดำเนินการ
ถามว่าผิดไหมผิดหมด ไม่มีสัญญาแล้วรัฐก็ไม่ได้จัดเก็บตั้งแต่ปี สี่สิบ ถามว่าเออเราจะมาคนใหม่ได้ไหมคนได้ แต่จะไหวไหม มาคน
รอมหาดไทยให้อำนาจเราเราเราจะเข้าไปจัดการเข้าไปดูแล
ใช่ใช่เข้าไปดูแลก็เรียกมาลงทะเบียนคุณมีกี่ไร่ ใช่ไหมล่ะ มีกี่ไร่ถามว่า จะยึดคืนแล้วก็มาจับยี่สิบไร่เนี่ยมันก็คงลำบากเพราะบางคนมีอยู่ไร่สองไร่บางทีเขาก็ทำกินบางปีไม่ได้ทำก็ เหมือนที่ว่านี่แหละมันก็เออให้เพื่อน ทำแล้วก็มาบอกว่าเออทำเอง มันก็ลักษณะเดียวกัน
ที่ดินหาดดอนแพงแบ่งออกเป็นสามแปลง แปลงแรกประมาณ สองพันสี่ร้อย ไร่ ได้รับโอนจากฝรั่งเศสเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แปลงที่สองอีกประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อย ไร่ มีประชากรเข้ามาจับจองทำกิน หรือปล่อยเช่าบางส่วน และแปลงที่สามอีกกว่า หนึ่งพัน ไร่ เป็นที่ดินงอกใหม่ยังไม่ได้รับจัดสรรให้ทำกิน แต่เริ่มมีนายทุนและชาวบ้านเข้ามาจับจองทำประโยชน์ หากไม่เร่งแก้ไขปัญหา ที่ดินทั้งหมดอาจตกอยู่ในมือในทุนและผู้ครอบครอง ยุทธนาอินทศร ThaiPBS รายงาน